สวัสดีทุกท่านนะครับ มาเจอกับผมสแตมเช่นเคยนะฮะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Buy Now Pay Later นะครับ นี่เป็นคลิปของ ซี เอ็น บี ซี ชื่อว่า Is Buy Now Pay Later a Good Idea for Customer นะฮะ Alright ก็เดี๋ยวไปลองดูนะฮะว่าคลิป สิบเอ็ด นาทีเนี่ยบอกอะไรเราเกี่ยวกับ Buy Now Pay Later บ้างนะฮะ แล้วไอ้ BNPL เนี่ยมันเป็นยังไงนะสำหรับคนที่ไม่ค่อยอได้ติดตามนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย
To tell you that everything is getting more expensive. In October, prices on some of the most common goods rose six point two percent.
October Consumer Price Index ซี พี ไอ เนาะบวก หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ year over year ก็คือเทียบจากปีที่แล้วนะครับ ก็คือไอ้ Consumer Price Index เนี่ยมันจะเป็นตะกร้าตะกร้าที่เอาไว้ใส่ของทั้งหลายที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันนะเนาะอ่าพวกอาจจะมีของกินบ้านเครื่องนุ่งห่มอ่า transportation การเดินทางการศึกษาอะไรพวกนี้ครับอ่าก็คือราคาของเนี่ยมันราคาเพิ่มขึ้นประมาณ หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเทียบจากปีที่ แล้ว
From a year ago. That includes apparel, where prices have risen nearly four percent since October twenty twenty, and electronics like televisions, which have seen prices jump ten percent.
อันนี้น่า จะเป็น คลิป ของปีที่แล้วนะ เออประมาณเดือนเ ดือน October เฮ้ย ที วี ที ซี แอล ที ซี แอล ห้าสิบห้า นิ้ว อันนี้ไปเห็นใน Home Pro ก็มีขายนะแต่ว่าเอ่อไม่รู้ว่ามันขายดีขนาดไหนนะครับที่อเมริกา
Over the same period. With these rising costs, consumers are naturally looking to stretch their money that much further and maybe put off that bill a little bit longer.
Put off that bill a little bit longer เนี่ยคืออ่า
Enter
อาจจะ
buy now, pay later.
ยังไม่ต้องจ่ายเต็มๆนะครับไอไอเดียของ buy now pay later เนี่ยก็คือให้เราซื้อของได้ตอนนี้เลย แล้วก็ค่อยๆทยอยจ่ายบิลเล็กๆนะฮะอาจจะหารสามหารสี่อะไรก็ว่ากันไป
Companies like Affirm,
อ่าบริษัทอันนี้ก็โชว์มาให้ดูนะมี Affirm ใช่ไหมอ่า Klarna นะครับ Zip อ่าแล้วก็ Afterpay
Klarna, Zip, and Afterpay have seen an explosion in popularity over recent years. They've amassed millions of customers and thousands of partnerships with companies like Target, Amazon, and more.
เข้าในไทยก็มีแล้วนะ
And they're expected to keep growing. So what does that rapid growth of
อ่าเรามาดูราคากันนะครับ Affirm นะฮะตั้งแต่ January ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ ไอ พี โอ มาเนี่ยบวกไปแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ณเวลาที่ที่เรากำลังอัดวิดีโออยู่เนี่ยรู้สึกว่า Affirm จะลงมาค่อนข้างเยอะเหมือน กัน
buy now, pay later services mean for e-commerce and the consumer?
นะฮะ ไปดูกันไหมว่าราคาเท่าไหร่นะครับ อ่ะ Trading View มา Affirm ไอ อาร์ เอ็ม ใช่ไหม Affirm เอ เอฟ อาร์ เอ็ม ตลาด NASDAQ นะครับดูภาพรวมกันนิดนึง ปั๊บ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ ยี่สิบจุดเจ็ดหก เหรียญนะครับ อี พี เอส ขาดทุนเป็นปกติอยู่แล้วเนาะ มูลค่าตลาดอ่าอยู่ที่ ห้าจุดเก้า ประมาณ หก billion นะครับ Affirm Chart โอ้โห อะไรกันเนี่ย เอามาดูซิ เอา ad ออกไป จึง ไปดูชาร์ตซิ Affirm อ่า ไอ พี โอ ที่ราคาเท่าไหร่เนี่ย ประมาณ เก้าสิบหรอ แปดสิบ เก้าสิบ เนาะ น่าจะประมาณ เก้าสิบ นะครับ ที่ สิบเอ็ด มกราคมปี สองสิบเอ็ด อ่ะ แล้วก็โตมาเรื่อยๆ อ่า หล่นลงไปช่วงหนึ่งรืดแล้วขึ้นไปที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ตอนนี้ไหลรูดลงมาเลยนะฮะ สองสามวันที่ผ่านมาเนี่ย อ่า ตลาดมันลงมาเพราะว่า Snap ใช่ไหม Snap Snapchat เนี่ย มันมี outlook ข้างหน้าเนี่ยค่อนข้างไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะฮะ มันทำให้ตัวอื่นๆเนี่ยก็ลงตามตัวที่ outlook ไม่ค่อยโอเค ก็ลงลงมาเยอะเหมือนกันเนาะ เหลืออยู่ที่ ยี่สิบ เหรียญนะครับ ก็คือ ไอ พี โอ เก้าสิบ ตอนนี้เหลือ ยี่สิบ เหรียญ ก็คือตอน ไอ พี โอ ใหญ่กว่านี้นะฮะ อ่า โอเค ปั๊บปั๊บปั๊บ ยี่สิบ ประมาณ ยี่สิบ เนาะ ชึบ อ่า โอเค ทางเทคนิคมีแรงขายคะแนนนักวิเคราะห์ อ่า มีแรงซื้อ อ่า ประวัติราคา บึ้งบึ้งบึ้ง อะไรพวกนี้ว่ากันไปนะฮะ ไป ไปดูกันต่อได้นะครับ แล้วกลับมาดูที่คลิปของเรากันต่อ The bigger picture
Okay, let's back up for one second.
อ่ะ ดูภาพใหญ่
What exactly is buy now, pay later?
อ่ะ มีทั้งหมด สี่ หัวข้อนะครับ ก็คือ buy now pay later เนี่ย มัน works ยังไงนะครับ มัน มันทำงานยังไง consumer ได้ อ่า คน คนที่เขาเป็นผู้ใช้บริการเนี่ย ได้ประโยชน์อะไรจากมันบ้าง ความเสี่ยงมีอะไร แล้วก็ อ่า มี regulation เข้ามาไหม อ่า regulation คือจะมีใครเข้ามาจัดการตรงนี้ไหมนะครับ
How does it work, and how does it differ from traditional credit cards?
ต่างกับ credit card ยังไงล่ะ
Well, buy now, pay later is basically a way of spreading out your payments over a relatively short time period. It's usually for small purchases at a retailer. And instead of paying everything up front, you can break out those payments over two months, three
อ่ะ ก็คือ อ่า พูดไงดี บิลที่ไม่ใหญ่มากนะครับ บิลที่ไม่ใหญ่มาก ยังอาจจะ สองพัน สามพัน บาท อ่า บิลขนาดประมาณเนี้ย เราไม่ต้องจ่ายนะวันนี้ สองพัน บาทเลย เราอาจจะไปจ่าย ในอนาคต สาม เดือน อ่ะ เดือนละ เจ็ดร้อย ก็ตัดตัดตัดไปนะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้ credit card อ่ะ โดยที่เราไม่ต้องใช้ credit card ปกติเราใช้ credit card ใช่ไหม แล้วก็จะมีโปรผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้ แต่ว่าทีเนี้ยเราไม่ต้องใช้ credit card แล้ว ก็คือใช้แอปนะฮะ ใช้แอป แล้วก็บอกว่า เฮ้ย เนี่ย ฉัน purchase ไป ฉันซื้อไป สองพัน บาทนะ อยากจะแบ่งจ่าย สาม เดือน อ่ะ ก็ตัดไป เจ็ดร้อย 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 นะครับ ประมาณ นี้
three months, sometimes even longer.
While most of these businesses offer short-term interest
interest free ด้วยเหรอ โอ้ ไร้ดอกเบี้ยนะฮะ
Free installment plans, there are longer-term plans that do carry interest.
มีอ๋อมีบางอัน
The plans can be used at a number of retailers, and they've quickly
ที่ ที่คิด ดอกเบี้ย
At risk, actually, and this might not be the first names that come to mind, provide
อ่ะไป
a substituting for is a really modern version of that kind of retailer specific private label card. So they're probably the
อ่า
most directly at risk.
Affirm reported eight point seven million
คือไม่ต้องใช้ แล้ว ว่า Affirm เนี่ยมี Active User ประมาณ แปดจุดเจ็ด ล้านราย โอ้ เยอะนะ
active users in its previous quarter,
คิว หนึ่ง สองศูนย์สองสอง Earning อ๋อ
a one hundred twenty-four percent increase from a year ago.
ก็ คือต้นปีใช่ไหม
In June, Afterpay boasted sixteen point
Afterpay Afterpay ก็คือเป็นเป็นคู่แข่งอีกอีกอันหนึ่ง มีไหมเข้าตลาดหุ้นเปล่าวะ Afterpay มีไหมอะ Afterpay Afterpay ไม่ได้เข้าแฮะ หรือว่าเป็นบริษัทลูกของใครเปล่า ไม่รู้นะครับกลับมาเรื่องเรา
two million active users, up sixty-three percent from the year prior.
โอ้ Active User สิบหกจุดสอง million เนี่ย เยอะนะ
Over the past twelve months, thirty-seven percent of Americans made use of a buy now, pay later plan compared to twenty-nine percent who used a personal loan. And twelve percent of B N P L borrowers said they used the service five or more times in a year.
อือฮึ อืม ว้าว อ่า ก็คือคนที่ใช้ Buy Now Pay Later เนี่ย สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของชาวอเมริกันเนี่ยใช้ แล้วก็ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่เยอะนะ แล้วก็ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ใช้ใช้ personal loan personal loan ก็ เอ่อ credit card มั้ง credit card มัน personal loan ชนิดหนึ่งนะฮะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบอกว่าเขาใช้ บี เอ็น พี แอล โอ้ เอ้ย หรือ personal loan personal loan อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันคือแบบ อ่า กดเงินสดได้เปล่า ไม่รู้เหมือนกัน แต่คิดว่า คิดว่าน่าจะกดเงินสดไม่ได้ อันนี้ใครมีข้อมูลในคอมเมนต์ข้างล่างต่อได้นะฮะ
So buy now, pay later is something that happens at the point of purchase, and you actually opt into it as you make your purchase. Personal loans are a totally different category, generally designed for bigger size loans spread out over a longer period.
นี่ไง อืม ก็คือคนที่ใช้ personal loan เนี่ย ก็คือยืมก้อนใหญ่กว่า อ่า อาจจะแบบกู้ กู้หนี้ก้อน ก้อนใหญ่กว่าเนาะ แล้วก็ไป ไปตัดใช้ภายหลัง
So for example, uh, maybe you're considering a home renovation and you need to take out a loan for thousands of dollars.
อ๋อ
That's something that wouldn't make sense for buy now, pay later, but a personal loan that you can sign up for and stretch out over a period of time, probably longer than a year.
Europe in particular is leading the adoption
โอ้ ของยุโรป อ่า ฝั่งยุโรปนะครับ ก็มีสวีเดนเนี่ย adopt ก็คือเอา มีคนเริ่มใช้แล้วประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เยอรมนี สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
of buy now, pay later now done, and even the U
ยู เค ห้าเปอร์เซ็นต์ อ๋อ
Of Buy Now Pay Later uh, in the past twelve months. And around twenty thousand merchants in the U K now offer uh, Buy Now Pay
twenty thousand merchants ก็คือประมาณ สองหมื่น ร้าน ค้าเนาะ
Later to their
เออ สองหมื่น ร้านค้าเนี่ย เริ่มให้ใช้ Buy Now Pay Later แล้ว
customers. Those figures, however, are rising rapidly, especially because Buy Now Pay Later providers are onboarding new merchants into their ecosystem at a rapid pace.
All those users mean big money. Buy now, pay later services accounted for ninety-seven billion dollars in
อู้ in e-commerce เนี่ย payment อ่ะ buy now pay later เนี่ย เก้าสิบเจ็ด billion อ่ะ
e-commerce payments in twenty twenty. That's according to American payment processor WorldPay.
ในปี สองพันยี่สิบ
And more and more merchants are hopping on board.
อ๋อ
Affirm reported one hundred two thousand participating merchants thanks to e-commerce
Affirm เนี่ย มีคู่ค้า หนึ่งแสน รายแล้วนะครับ
company Shopify adding support for the brand. And the company just launched a new partnership with the world's
อ๋อ เป็น partnership กับ Amazon ด้วย
most popular online shopping site,
อ๋อ ให้ซื้อของแพงขึ้นได้
Amazon.
We're seeing everyone.
นะครับ
B N P L has arrived uh, in a sense that half of Americans are fully aware of what it is and are considering using it or are using it.
อ่า คุณ Max นะครับ Max Levchin ซี อี โอ Affirm
It's X and, and everyone in between.
So what does the growing availability of these services mean for consumers?
เออ ได้ประโยชน์อะไรวะ
seventy-seven percent of respondents told us that Buy Now Pay Later actually helps them to spread out the cost of purchases and helps them to better manage their finances.
เขาบอกว่าลูกค้าเนี่ย manage หรือว่าบริหารการเงินของตัวเองได้ดีขึ้น เนื่องจากว่าไม่ต้องจ่ายก้อนใหญ่ ก็คือเราสามารถ spread spread ออกเป็น อ่า สามเดือนจ่ายก้อนเนี้ย ก้อนที่ซื้อมาเนี่ย จ่าย สาม เดือน ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด เอาวางแผนได้ ไม่ต้องจ่ายเยอะ อ่ะ มีเงินเหลือไปใช้ทำนู่นทำนี่ต่อในเดือนนั้นๆ ซึ่งอันนี้ เออ จะบอกว่าไงดีอะ ปกติถ้าเมื่อก่อนเนี่ยผมคนซื้อของนะ ผมจะชอบซื้อของด้วยเงินสดนะครับ ชอบซื้อของด้วยเงินสด เพราะว่ามันจบทันทีแล้วเราจะไม่ลืม ไม่ลืมจ่ายเนาะ นี่ก็ นี่เป็น
And in fact, over the course of twenty twenty, we estimate that, uh, Buy Now Pay Later users in the U K saved around a hundred and three million pounds in credit card charges.
แนวคิดของเขา อะ Credit Card Debt Savings ร้อยสาม ปอนด์เลยเหรอ ร้อยสาม ล้านปอนด์ ประมาณ ร้อยสามสิบเก้า ล้านเหรียญ ยู เอส นะครับ ที่ ที่เป็น debt อยู่ของ ของ ยู เค เนาะ ใน Credit Card
B N P L also gives shoppers with less than ideal credit history access to funds because many of these services use their own algorithms to determine a borrower's ability to pay, not just a traditional credit score.
อ้อ
So
อ้อ
strong credit.
ก็คือในอเมริกาเนี่ย มันจะมีค่าสกอร์ค่าหนึ่ง เขาเรียกว่าค่า FICO F I C O ถ้าจำไม่ผิดนะ ใช่ FICO score ไหม F I C O F I C O score FICO score คือ a three digit number typically สามร้อย to แปดร้อยห้าสิบ range ที่บอกว่า the lender เนี่ย how likely a customer is to repay borrow money based on their credit history ก็คือในในอเมริกาเนี่ย เขาจะเอาไอ้เลขตัวเนี้ยครับมาชี้วัดว่าคุณเนี่ยสามารถเปิดบัตรเครดิตได้ไหม หรือว่าคุณสามารถไปผ่อนบ้านได้เปล่าซื้อรถได้เปล่านะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับ FICO score อ่ะนะครับ ซึ่งไอ้ Buy Now Pay Later เนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยนี่มาตรฐานเนี่ยฉันไม่สนใจหรอกมันมีอัลกอริทึมของฉันเองที่บอกว่าเนี่ยคนเนี่ย สามารถ อ่า มาใช้ Buy Now Pay Later ของเราได้หรือเปล่านะฮะ
History, you still get the option to sign up for Buy Now, Pay Later when you're making a service. And with just a few clicks, you can opt into that and you've spread out your payments into something
อ่า แค่ a few click นะฮะ เราสามารถเข้าถึง Buy Now Pay Later ได้
that feels more manageable for your budget.
Then there are the merchants. B N P L services provide merchants with new customers they may not have reached before.
อ่า ก็คือ ข้อดีสำหรับ
twenty-three percent of stores said they could track a
อ่าร้านค้าก็คือทางร้านค้าเนี่ยบางทีสมมุติว่าขายของชิ้นละ สามพัน ใช่ไหม แต่ว่า customer บางรายเนี่ยไม่อยากจะเสียเงินก้อนเดียว สามพัน นะ ก็เข้ามาอยู่ใน บี เอ็น พี แอล เสร็จแล้วก็ อ่า customer บางคนเฮ้ย เราสามารถ spread ได้ สาม เดือน สี่ เดือน ซื้อดีกว่า อะไรประมาณนี้
customer's purchase to a direct referral, a key part
seventy-five percent of merchants said บี เอ็น พี แอล นะฮะ was a key part of their growth plan อู้ เอา บี เอ็น พี แอล เข้ามาเป็น เป็นแผนในการเติบโต โอ้
of their growth plan
เ จ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ
over the next year.
fifty-seven percent of merchants using Buy Now Pay Later in the U K reported uh, an increase in basket conversion, and forty-seven percent
ใน ยูเค Basket Conversion คืออะไร อ่า เขาบอกว่าคนที่ใช้ Buy Now Pay Later เนี่ย อ่า มี Merchant Merchant คือร้านค้าใช่ไหม ร้านค้าเนี่ยสามารถแบบ อ่า ได้ยอดมากขึ้นจากการที่ลูกค้าเนี่ยกดคลิกเอาของเนี่ยใส่ตะกร้าไว้นะครับ แล้วพอมี Buy Now Pay Later แล้วไม่ต้องจ่ายเยอะในครั้งเดียวนะ แสดงว่าก็เราสามารถ convert สินค้าในตะกร้าเนี่ยให้กลายเป็นรายได้ของจริงได้นะครับ ก็คือลูกค้าซื้อมากขึ้นนั่นแหละ
of merchants actually experienced uh, an increase uh, um, in average
And MasterCard, because customers make payments to B N P L companies with debit cards. While these new methods of financing provide much more flexibility for consumers, it does come with some risks.
อืม อ่า มีความเสี่ยงด้วย นะ
As spending rose during the pandemic, the amount of debt consumers were taking on rose too, and some couldn't afford to pay that back.
มีความเสี่ยงนะ
A third of B N P L users reported falling behind on at least one payment, according
อันเนี้ยคือสิ่งที่ผมค่อนข้างกังวลกับ บี เอ็น พี แอล นะครับ ก็คือคนที่ อ่า เขาบอกหนึ่งในสาม อ่า one one in third นะ one third ของ user เนี่ย reported falling behind on at least one payment ก็คือปกติเนี่ยถ้ามันสามารถ spread มันสามารถ spread หรือว่าแบ่งออกเป็นสามงวดได้ง่ายๆใช่ไหม มันก็อาจจะแบบ อ่ะ จ่ายงวดที่หนึ่ง แต่งวดที่สองลืมอ่ะ เออ แล้วก็จ่ายงวดที่สาม แล้วก็ไปจ่ายอีกเดือนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็หนึ่งในสามเขาบอกว่า เออ เคยมีแบบ falling behind อ่ะ จ่ายไม่ทันนะ เพราะว่าช่วง เอ่อ pandemic ก่อนหน้านี้มันก็อาจจะมีปัญหาเรื่องคนบางคนเนี่ยเอา credit card ไปใช้ ใช้จนเต็มวงเงิน เป็นหนี้อยู่แล้ว แล้วไม่สามารถแบบใช้ credit card ต่อได้เนาะ พอใช้ credit card ต่อไม่ได้ก็หันมาใช้ buy now pay later ก็เลยเกิดปัญหานี้ขึ้นมาอีกนะฮะ
To Credit Karma. Of those, seventy-two percent reported a hit to their credit score for doing so. The Consumer Financial Protection Bureau warns that some buy now, pay later brands could charge hefty fees for late payments.
อืม
They could even hand your debt to collectors.
อืม
But many B N P L platforms don't
อ่า Buy Now Pay Later เนี่ยบางทีก็อาจจะมีบางอันที่แบบหลุดอะเออจ่ายไม่ทันอะไรเงี้ยจ่ายไม่ครบ ก็ต้องเอาหนี้อันเนี้ยส่งให้กับพวก debt collector ไปจัดการต่อ พวกที่เก็บหนี้
report payment history at all.
ตามเก็บหนี้
The buy now, pay later providers, they're not typically reporting to the credit bureaus. That means they're not a way to build your credit. So if you're
อ๋ออีกอันนึงก็คือคนที่ใช้ Buy Now Pay Later เนี่ยเขาไม่ได้ส่งประวัติของคุณเนี่ยเข้าไปในไอเขาเรียกอะไร Credit Regulator อ่ะเออก็เลยไม่มีการแบบอ่ะสมมุติว่าเราสามารถแบบ spread ได้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บจ่ายตรงเวลาถูกไหมถ้าเป็น credit card อะครับใช้วงเงินเท่าไหร่แล้วจ่ายอ่าเต็มวงเงินตลอดนะครับเดือนต่อเดือนเนี่ยมันจะทำให้ค่า FICO score อ่าของเรานะเพิ่มขึ้นด้วยนะฮะจริงๆไอ้ FICO score เนี่ยในไทยก็มีระบบเนี่ยระบบเครดิตเนี่ยเครดิตบูโรอ่ะมันสามารถเช็คได้นะครับแต่ว่าไอ้การที่เราใช้ Buy Now Pay Later เนี่ยมันไม่ได้ทำให้เราเนี่ยสามารถเพิ่ม credit score ขึ้นมาได้
you're looking for a way to build your credit, which would allow you to qualify for other kinds of loans, buy now, pay later doesn't help you get there.
อ่า ซึ่งผมมาเคย
B N P L can also make it easier
เกิดปัญหาเรื่องไม่มีเครดิตมาแล้วนะครับตอนที่กู้ซื้อบ้านเดี๋ยวเรื่องกู้ซื้อบ้านเนี่ยเอามาเล่าให้ฟังทีหลังแล้วกันนะเออตอนนั้นไม่มีเครดิตเลยไม่เคยใช้บัตรเครดิตซื้อทุกอย่างด้วยเงินสดหมดนะก็เลยเกิดปัญหาว่าบางแบงค์เนี่ยไม่ยอมให้เรากู้เพราะว่าเราไม่มีอ่าเครดิตบูโร
to buy things you can't necessarily afford. fifty-seven percent of users said they regretted their purchase because the
Oh my god fifty percent fifty-seven percent of users regret regret คือแบบเฮ้ยรู้สึกเสียเสียดายอะเสียใจอะรู้สึกเสียใจอะรู้สึกแย่ที่ their purchases นะฮะ because it was too expensive ก็คือเกินครึ่งนะ ที่บอกว่าเอ้ยไม่น่าซื้ออันนี้มาเลยว่ะ เพราะว่ามันมันแพงเกินอะไรเงี้ย
item was too expensive. At the end of the day, a B N P L purchase is still debt.
What the heck
Buy now, pay later, it's still a form of debt. You're still taking on debt. You have to pay it off.
อือฮึ
If you miss a payment, there could potentially be penalties like fees added.
อ่า
That does vary by type of provider. So you wanna make sure you understand what you're getting into.
อ่า ก็คือใช้ Buy Now Pay Later เนี่ยยังไงก็ยังเป็น debt นะ ยังเป็นหนี้สินอยู่นะ ไงก็ต้องใช้คืนถูกไหมครับ อ่า แล้วก็การที่เราไม่ใช้คืนเนี่ยบางทีมันอาจจะมีแบบ อ่า ข้อตกลงอะไรบางอย่างที่อยู่ในในการใช้งานของ อ่า แต่ละแอปพลิเคชันนะครับ หรือว่าแต่ละเขาเรียกอะไรอ่ะ แต่ละแพลตฟอร์มแล้วกัน อ่า ที่บอกว่าเฮ้ย เนี่ยถ้า you ไม่จ่ายคืนเราเต็มที่เท่านี้นะ แบ่งสามงวด you จ่ายแค่สองงวดใช่ไหม งวดสุดท้ายเนี่ยเราจะให้ debt collector ไปจัดการ you หรือว่าบางทีอาจจะต้องแบบจ่ายค่า fee ตัดนู่นนี่ของเรา อ่า มีแบบส่งจดหมายมานะ
But the bottom line is that buy now, pay later is still a form of debt that you're taking on.
อันนี้ผมก็ยัง ไม่ค่อยเข้าใจ นะ ว่าถ้าสมมุติว่าจ่ายไม่ครบอย่างเงี้ย จะเกิดอะไรขึ้นวะ แล้วก็ยังงงๆอยู่
And you have to eventually pay off.
According to a study by C and R Research,
อู้ two อ่า two third นะฮะ of shoppers believe B N P L services are financially risky อ๋อ ก็คือคนที่ยังช็อปอะเป็นพวก shopper เนี่ย เขาเชื่อว่า B N P L นะครับ มันทำให้เกิดความเสี่ยงทางด้านการเงิน จ้ะ
two-thirds of shoppers believe that B N P L argue that the services are safer than using a credit card.
One of the big differences in the buy now, pay later model is we approve each transaction individually, therefore underwriting it individually, it gives us a lot more control over the exposure we take on. And far more importantly, from my point of view, the exposure our consumers are allowed to take on. The reason B N P L is such a better alternative to credit cards is you're not just piling it all on to a single revolving credit and you know hope to pay it off later. You're actually making a conscious choice to say, hey, this is a plan. I will be done paying for this gift or this item over the next six weeks or six months.
So
ก็คือเขาบอกว่าเราไม่ได้ส่งข้อมูลให้ใครไปไปดูอ่ะ คุณสามารถมั่นใจได้เลยนะว่าเราเนี่ย process แต่ละแต่ละรายการเนี่ยแต่ละ transaction เนี่ย individually แยกกันนะแล้วเราก็ใช้อัลกอริทึมของเราเนี่ยตัวแบบประเมินว่าเฮ้ยคุณเนี่ยสมควรจะได้รับการไอ้นี่ต่อไหมนะไม่เหมือนกับการใช้ credit card ที่ข้อมูลอยู่ที่ Visa Mastercard อะไรแบบนี้
when should you use Buy Now, Pay Later?
เออ เมื่อไหร่ล่ะ
According to Kim Palmer, a personal finance expert at Nerd
ที่ควรจะใช้ Buy Now Pay Later นะ The best ways to pay: use a debit card if you have the money. อ่ะถูกต้อง ถ้ามีเงินนะครับ ก็ใช้บัตรเดบิตเลย แต่ถ้าจะดีกว่านั้นนะ แนะนำนะฮะ ใช้บัตรเครดิตเถอะ ถ้ามีเงินอยู่แล้วนะ ใช้บัตรเครดิตไป มันเพิ่ม FICO score ได้ด้วยนะครับ แล้วมันก็เป็นเป็นตัวสร้างเครดิตให้เราในอนาคตนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องมั่นใจนะว่าเราสามารถแบบ pay off ทั้งก้อนได้นะครับ ไม่งั้นจะเกิดปัญหา If you have a credit card, you may qualify for uh, zero percent financing ก็คือบางอย่างมันผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ได้ B N P L can be a good option อ่าก็คือ B N P L เนี่ยเป็นตัวตัวอย่างเป็นตัวเลือกที่ดีนะฮะ ถ้าคุณเนี่ยไม่มีcredit card
Wallet, use a debit card if you have the money, because you don't have to sign up for an extra zero percent credit card loans.
อืมเอาใหม่ดิเมื่อกี้อะไรนะ Australia's Afterpay settles with California regulator for loans issued without license.
Customers after the state deemed the company had been issuing illegal loans. California said the credit sales were structured
หรอ California says the loans were structured to avoid consumer protections.
specifically to avoid consumer protection.
อ๋อ ก็คือเขาบอกว่าไอ้รัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ยบอกว่าไอ้การปล่อยกู้แบบเนี้ยมันเอาไว้หลีกเลี่ยง การป้องกัน บางอย่างที่ที่ทางรัฐเนี่ยทำให้กับ consumer หรือว่าพวกผู้บริโภค
But the truth is, the regulation of these businesses in the U S is murky. Buy now, pay later services are not
ก็คือมันยังไม่มีการถูก จัดการอย่างดีนะ ตอนนี้ยังไม่มี regulation อะไรใดๆ ก็คือ you everything ที่ที่ you ซื้อไปเนี่ย ข้อมูลก็ส่งไปที่ Affirm หรือว่าส่งไปที่ Afterpay หรือว่าส่งไปที่บริษัทเพื่อทำอัลกอริทึมอยู่ดีนะครับ
Not technically loans, but installment plans.
อ่าเขาบอก buy now pay later plans are technically loans อ่า technically loans aren't technically loans จริงไม่ก็ไม่เหมือนกับการอ่ากู้เงินนะ แต่เป็นกับการอ่าจ่ายทยอยจ่ายเป็นการทยอยจ่ายมากกว่า
This means many of the U S laws and regulations around lending
แปลว่ากฎหมายของการปล่อยกู้เนี่ยไม่สามารถไปคุ้มครองตรงนี้ได้
don't apply here.
These products also raise important questions about the use of consumer data,
มองอีก มุมหนึ่งก็คือมันไม่โดนแทรกแซงจาก ไอ้ไอ้กฎหมายตรงนั้นนะเนาะ
the explo- exploitation around spending patterns, the application of lending
มิสเตอร์ลินช์คนนี้ไม่ใช่ปีเตอร์ลินช์นะครับ คนละคนกัน
laws, and the potential for unsustainable levels of consumer debt.
The U K could actually provide the U S with a roadmap for regulation.
อ่า
What we've seen is that
ยู เค เนี่ยอาจจะเป็นแบบคนเป็นผู้นำนะในการแบบอ่าทำ regulation บี
the regulator in the U K uh, have been very progressive and, and innovative in recent years, but then also regulating new sectors like fintech
เอ็น พี แอ ล คุณพี่ พูดเยอะ โอ้ยมันสวย เว้ย
and new emerging technologies such as Buy Now Pay Later or open banking.
Lawmakers in the U K are considering bringing buy now, pay later services under the supervision of the Financial Conduct Authority, which
อ่า ก็คือจะเอาไปอยู่ภายใต้ Financial อ่า Conduct Authority นะ ก็คือน่าจะเป็นหน่วยงานหนึ่งนะครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องการเงิน เข้าไปดู บี เอ็น พี แอล ว่า ยู เอส จะทำตามหรือเปล่า
which regulates financial services firms and markets in Britain. It would mean stricter guidelines for who B N P L services can lend to and how much.
อ่า อาจจะทำให้เกิดว่า อ่า บี เอ็น พี แอล เนี่ยสามารถปล่อย ปล่อยเขาเรียกอะไร เงินก้อนเนี้ย อ่า installment plan เนี่ยให้กับใครได้บ้าง ไม่ใช่ว่าใครก็ได้เข้ามาคลิกแป๊บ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 แล้วออกมา อ่า สามารถแบบใช้ บี เอ็น พี แอล ได้ ปล่อยเท่าไหร่ต้องบอกด้วยว่าคนเนี้ยคนเนี้ย อ่า สามารถปล่อยเงินเงินไอ้ installment plan เนี่ยให้เขาได้ในวงเงินเท่าไหร่ ถ้าถูก regulate ขึ้นมานะครับ ซึ่งตอนนี้มันยังไม่มี regulation
It also means consumers will have a government authority with which they can raise complaints.
อ่า แล้วว่า consumer เนี่ย consumer คือผู้บริโภคใช่ไหม สามารถ complain ได้นะ สามารถไปร้องเรียนได้นะครับ เพราะว่ามีมี government ดูแลแล้ว
What we're seeing in the U K, whereby the regulator is actively looking to shape regulation across the globe.
จบเรียบร้อยนะครับประมาณนี้นะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะจ๊ะ ก็ BNPL ก็เนี่ยแหละนะครับ อยากให้ระวังระวังกันไว้นิดนึง จริงในในไทยเนี่ยมี BNPL เข้ามาแล้ว ที่ เข้ามาแล้วก็ พูดไงดี มันมันดูใช้ง่ายอ่ะอ่ะขอเอ่ยนิดนึงแล้วกันนะ มันเป็น ร้านเสื้อผ้าจำไม่ได้แล้วชื่ออะไรอ่ะ แอปชื่ออะไรอ่ะจำไม่ได้แล้ว แต่รู้ว่า มันใช้ใน เอช แอนด์ เอ็ม ได้ Shein ได้ อ่า ร้านอะไรอีกนะของ Pomelo อ่ะ Pomelo น่าใช้ได้เหมือนกันนะครับในไทย ถ้าไปเดินเมกาบางนา มันจะเห็นป้ายอยู่นะครับ เป็นสีเหลืองๆนะ ในร้าน เอช แอนด์ เอ็ม มั้งเห็นครั้งแรกเนี่ยก็คือ อ่าเป็น BNPL แต่ว่าไม่ใช่เจ้าที่มาจากออสเตรเลีย หรือว่าเจ้าที่มาจาก อ่าที่ไหนนะ อเมริกานะครับเป็นเจ้าที่มาจากสิงคโปร์ นะครับ ก็ไปลองศึกษาเพิ่มเติมกันได้นะฮะ แล้วก็ดูดีๆแล้วกันนะ ว่าพื้นฐานมันควรจะประเมินอะไรยังไงนะครับ โอเค สุดท้ายนี้ ก็จบแล้วนะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ กับผมสแตม On Berkshire Hathaway ครับ